อันนี้นี่ยางลายนี้นี่มันเอาไว้วิ่งถนนถนนแบบไหนพี่
ก็เป็นได้ทั้งทางเรียบแล้วก็สามารถลงสนามได้
ลงสนาม
ได้ด้วยครับ เพราะว่าหนึ่งตรงกลางสามารถใช้ตรงกลางเนี่ย ยางเส้นตรงกลางเนี้ยสามารถเอามาใช้ ถนนทั่วไปได้ เพราะว่ายางตัวเนี้ยเป็น สาม compound ก็คือกลางแข็งข้างอ่อน ส่วนด้านข้างสามารถเอาไปลง track ได้ ลง track ได้ก็ในกรณีแข่งหรือ หรือซ้อม อาจจะซ้อมขี่นิดเล่นนิดหน่อย คือด้านข้างสังเกตว่าจะมี จะมีเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ตัวเนี้ยที่จะ อยู่ในพวกยางที่เป็นพวกตัวยาง slick
มันมันเอาไว้ทำอะไรพี่เซนเซอร์
เซ็นเซอร์จะเอาไว้วัดความลึกตื้นของยางก็คือเนื้อยางนั่นเองก็คือว่า ถ้าเป็นดอกตรงกลาง อันนี้คือเรียกว่าสะพานยาง ถ้าเราใช้ยางไปนานๆแล้วจนผิวหน้ายางทั้งหมดตรงเนี้ยเสมอกับตัวเส้นนี้เมื่อไหร่แปลว่ายางใกล้จะหมดละ ก็ เหมือนกัน ในกรณีที่เป็นหลุมแบบนี้ เพราะว่าถ้าหลุมนี้ไม่เห็นแล้วก็แปลว่ายางเนี่ยด้านข้างเนี่ยเริ่มหมดแล้ว
ก็คือสมควรเปลี่ยนยางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคพี่อ่าคือยางนี้สามารถวิ่งในทั้งถนนธรรมดาแล้วก็สนาม
ถนนได้แล้วก็ลง track day ได้
แล้วมันมียางที่แบบเจาะจงเฉพาะลงสนามเลยไหมพี่
ถ้าลงสนามเลย กระเถิบมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น สายฟ้า เนื้อยางด้านข้างจะนิ่ม นิ่มแบบจะสามารถลงลงสนามได้เลย แต่ตัวนี้ก็ยังถือว่าเป็นอของเกรดถนนด้วย แต่จะไม่ถนนขนาดเท่ากับตัวนี้
คืออ่าถ้าเป็นถ้าวัดความระหว่างความปลอดภัยที่ใช้บนถนนธรรมดานะพี่ยางตัวไหนมันเหมาะสมที่จะใช้มากกว่ากัน
ความปลอดภัยจริงๆตัวนี้ก็พอแล้วครับ
เพราะว่าอ่าตัวนี้นี่คือถ้าฝนตกเจอน้ำนี่คือก็ขี่ได้ไม่ลื่นใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ ใช่ เพราะอย่างน้อยยังมีเส้นพวกนี้ร่องพวกนี้เป็นตัวสลัดน้ำออกจากร่อง เพื่อรีดน้ำที่อยู่หน้าสัมผัสผิวหน้ายาง
อ๋อครับ
ให้ยางเกาะถนนได้มากขึ้น
แล้วยางแล้วยางตัวนี้พี่
ยางตัวนี้จะเป็นยางเน้นเน้นใช้งานในถนน เพราะว่า สังเกตว่าเนื้อยางจะตรงกลางจะแข็งมาก แล้วร่องร่องตรงกลางเนี้ย ก็จะช่วยเรื่องการรีดน้ำด้านข้างนี้ก็ช่วยเรื่องการรีดน้ำ
ไอ้ยางแข็งๆนี่คือมันมันจะหมดช้าใช่ไหมพี่
หมดช้าใช้งานได้นาน สามารถขี่ได้อายุอายุของยางจะนานขึ้น หลักหลักก็คือประมาณหมื่นโลขึ้นไป
หมื่นกิโล
หมื่นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นถึงหมื่นห้าโลแล้วแต่ ปัจจัยมันขึ้นอยู่กับลมยางที่ลูกค้าเติมและการใช้งานด้วย
อืม
อืม
เอ่อเบรกเบรกแต่งกับเบรกเดิมนี่คือมันต่างกันมากไหมพี่
ก็ต่างครับ ต่าง
อันนี้เป็นอันนี้เป็นเบรกเดิมของอะไรพี่นิชชินนะ
ใช่เป็นเบรกเดิมของนิชินติดรถมา เบรกเดิมสังเกตว่าลูกสูบอ่ะจะมีแค่สองลูกต่อฝั่งก็คือดัน
คือไอ
ดันจากฝั่งเดียว
ไอสองที่มันเป็นลูกกลมๆนี่ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่นั่นแหละคือลูกสูบที่ดันผ้าเบรกออกไปอีกทีหนึ่ง คือมันจะดันจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งออกมาเท่านั้นเอง ไปดันฝั่งเดียว
อืม
การการกดเอ่อเขาเรียกว่าการใช้เวลาเวลากำเบรกอะ แรงเบรกที่มันบีบเข้าหามันจะน้อยกว่าพวกปั๊มแต่ง
น้อย ก็คือ คือแรงแรงบีบของปั๊มแต่งนี่คือจะบีบได้ดีกว่า
บีบใช่เพราะว่าลูก
เบรกได้ระยะสั้นกว่าใช่ไหมพี่
ใช่ทำให้ระยะสั้นกว่าในการเบรก ก็ถ้าเป็นปั๊มแต่งจะมี ลูกสูบจะมีสี่ลูกหรือว่าเรียกที่เรียกว่าสี่ pot ก็คือเนี่ย หนึ่งลูกสองลูกฝั่งโน้นสามสี่ บีบบีบจานบีบ
ก็คือจะเป็นเป็นประกบข้าง
ใช่ประกบข้างเวลาบีบเบรกปุ๊บสองข้างเนี่ยจะมาบีบจานให้แน่นขึ้น
อ๋อก็คือเบรกจะดีกว่าระยะสั้นกว่า
อ่า แล้วก็ทนเรื่องความร้อน
ทำให้ผ้าเบรกไม่ไหม้ง่ายด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับก็ขึ้นอยู่กับที่ลูกค้าใช้ใช้เอ่อวัสดุของเนื้อผ้าเบรกด้วย
อืม
มันเกี่ยวเนื่องกันหมดพวกสายถัก ปั๊มบน เนี่ยครับ มันจะเกี่ยวเนื่องกันหมด
ปั๊มบน
ใช่ปั๊มบนสายถักปั๊มล่าง
อ่าอันนี้นี่คืออันนี้นี่คืออะไรพี่ที่มันเป็นซีซีร่องๆตรงนี้นี่คืออะไรพี่
เขาเรียกว่าจานจานเซนเซอร์ เอ บี เอส
มันมันมีไว้ทำอะไรพี่
มัน เพื่อเอาไว้วัด รอบวงของล้อหน้าและหลัง
เนี่ยฮะ
ให้สัมพันธ์กัน โดยที่มันเซนเซอร์มันจะเป็นแม่เหล็ก ตัวเนี้ยจะเป็นแม่เหล็กแล้วส่งสัญญาณ ส่งสัญญาณประมาณว่า ล่องไม่เจอล่องล่องไม่เจอล่องล่องไม่เจอล่องคือ เหมือนจับปล่อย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 สัญญาณมันจะดูดได้ดูดได้ไม่ดูดได้ดูดได้ไม่ดูดได้อย่างเงี้ย วนอย่างเงี้ยหน้าหลังต้องเท่ากัน
คือ
ถ้าล้อใดล้อหนึ่งไม่เท่าปุ๊บสัญญาณตัวเนี้ยจะส่ง ส่งสัญญาณอย่างเนี้ยไปที่กล่อง เอ บี เอส
อ๋อ
ไปที่คำสั่งไอในกล่องควบคุมแล้วจ่ายมาที่กล่อง เอ บี เอส ให้ให้เกิดการจับปล่อยจับปล่อยจับปล่อยของเบรก
ก็คือมันมัน คือทำให้ล้อหน้ากับล้อหลังนี่คือความเร็วเท่ากันแล้วก็ไม่ไม่เขาเรียกว่าเราเหมือนแบบเบรกแล้วไม่สไลด์ใช่ไหม
หมุนสัมพันธ์กัน ไม่มีไม่มีล้อไหนหมุน ไม่มีล้อไหนเอ่อ หมุนมากกว่า ถ้าสังเกตเวลาที่เขา test ระบบเบรก เอ บี เอส อะ ล้อหน้ามันจะเป็นแบบว่าจับปล่อยจับปล่อยถ้ามีภาพถ้ามีภาพ super slow อะจะเห็นว่าล้อหน้าจะจับจะหมุนหมุนแล้วก็หยุดหมุนแล้วก็หยุดหมุนแล้วก็หยุดหมุนแล้วแต่เราขี่จริงๆเราไม่รู้สึกหรอกเราจะรู้สึกแค่ว่ารถมันจะมีอาการตึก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 คือสั่นที่มืออะ
อ๋อ
ใช่เนี่ยแหละระบบวิทย์คือระบบของ เอ บี เอส
ก็คือมี เอ บี เอส จะปลอดภัยกว่าไม่มี เอ บี เอสใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
ก็คือก็เหมือนรถเหมือนรถคันนี้คันนี้ก็คือ
อย่างคันนี้
ไม่มี เอบี
คันนี้ไม่มี
เอส
เอ บี เอส ก็คือใช้แรงน้ำมันเบรกที่บีบลงมาเข้ากับปั๊มโดยตรง
อ๋อ
ความแรงของการเบรกก็คือขึ้นอยู่กับคนขับ
ก็คือเบรกถ้าเบรกกดแน่นๆเลยก็คืออาจจะ
เอง ก็ล้อล็อกใช่
ล้อล็อกแล้วก็ล้มได้เลย
อืม ล้อล็อกได้เลย
โอเคครับผม แล้วส่วนเรื่องท่อนี่คือยังไงนะพี่ ทำไมทำไมคือทำไมเขาแบบบิ๊กไบค์ทุกคันจะต้องเกือบใส่ท่อใส่ท่อเกือบทุกคันเลยพี่
ท่อ ส่วนมากก็เป็นเพราะว่าเรื่องเสียง เสียงที่หลายๆคนชอบความเป็นอารมณ์ของสี่สูบอะไรเงี้ย แล้วก็ performance ของตัวรถ คือ performance ของตัวรถคือมัน จริงๆคือรถมันสามารถ ทำความเร็วได้สูงแล้วก็ กำลังรถ เยอะมาก ท่อก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการทำให้รถรู้สึกว่ามีประสิทธิภาพในการ ขับขี่มากขึ้น อืม
คือรถซีซีสูงนี่คือก็ใส่ท่อให้ดังด้วยแล้วก็ให้รถขี่ดีขึ้น
อ่าใส่ท่อให้ดังด้วยมีความจำเป็นในทางที่ในทางที่ว่า เอ่อถ้าเงียบเงียบมากๆเนี่ยเรามาด้วยความไว ผู้ผู้ใช้ถนนร่วมกันกับเราเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ยินเขาอาจจะไม่ได้มองกระจก แต่ถ้าเขาได้สมมุติถ้าใส่ท่อเนี่ย ก็คือเขาได้ยินเสียงมาแต่ไกลละเขาก็จะพยายามมองแล้วว่ามีรถมาจากทางไหนเราควรหลบหลีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเหตุผลส่วนหนึ่ง ของการใส่ท่อแต่งของรถบิ๊กไบค์
อืม
แต่โดยส่วนรวมก็ใส่กันเพราะว่าเพิ่ม performance ของรถเพื่อให้กำลังรถเนี่ยมันเข้ากับ สิ่งที่มันควรจะเป็นอ่ะ การเดิน อ่าการไหลเวียนของอากาศ เรื่องการที่ ขับขี่แล้วรู้สึกว่า อารมณ์มันอารมณ์มันกระชากปูดปาด อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมแล้วเอ่อถ้าเป็นท่อเดิม
ท่อเดิม
ท่อเดิมนี่คือแบบถ้าขี่มาไวๆอย่างนี้นี่คือมันอันตรายใช่ไหมคือมันเงียบมากเลยนะ
ท่อท่อเดิม ท่อเดิมจะ ถามว่าอันตรายไหมจริงๆมันก็ มันเสียงมันก็มีในระดับหนึ่งนะแต่เป็นเสียงที่เป็นเหมือนเสียงแผ่วแผ่วลมอะ แล้วก็ ท่อเดิม อาจจะไม่ได้ดังมากเพราะว่าเขาต้องให้ผ่านมาตรฐาน
ของมอก
ก่อนที่จะนำอ่า
นำรถเข้า
มาตรฐานพวกอ่าเรื่องค่าไอเสียอะไรเงี้ย มันจะมีเขาเรียกว่า catalytic มันจะ เป็นห้องห้องพักของเหมือนห้องห้องอัดเสียงอะ ลมลมที่วิ่งออกมาจากคอท่อก็จะมาอัดอั้นอยู่ตรงเนี้ยก่อนที่จะถูกปล่อยที่ปลายท่อไอเสีย โดยโดยถูกการกลั่นกรองแบบว่ากรองค่าไอเสียออกมาให้ให้สะอาดที่สุดอะ ให้เป็น แบบไม่ไม่เชิงเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
ตามมาตรฐานของที่เขาตั้งไว้
โอเคครับแล้ว แล้วคือท่อแต่งนี่คือจะไม่มีหม้อพักใช่ไหมพี่
ไม่มีแล้วครับจะเป็นโล่งแล้วครับ
คือเป็นโล่งก็คือเดินมาตั้งแต่ตรงนี้คือปลายท่อ
ใช่ ใช่
แล้วก็เดินยาวลงมาเลย
นี่ เดินยาวมานี่เลยจะไม่มีที่เป็นหม้อใหญ่ๆละคือจะเป็นคอท่อลงมา header ใช่ไหมคอท่อ ตรงนี้ก็คือข้างในน่าจะเป็นไส้ละ
ก็เป็นไส้
เป็นไส้ ไส้อัน
อ่าไส้เสียงแล้วก็มาเป็นใยแก้วปลายเลยใช่ไหมพี่
ไส้เสียง อ่าใช่
ก็ไม่ต้องแปลกว่าทำไมเสียงดัง
อืม